สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำ ล้ำหน้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆบ้าง ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับนู๋น้ำด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 ค่ะ บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้นะคะ เป็นคู่วูฟแฮมป์ตันพบกับคริสตัลพาเลซค่ะ เจ้าบ้านปีนี้นะคะออกตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ 3 เกมหลังลีกชนะ 2 เสมอ 1 พวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับค่อนข้างดีเลยค่ะเพื่อนๆ ยกเว้น 2 เกมที่แพ้เชสเตอร์ซิตี้นะคะ และเวสต์แฮมโดนรวมกันไปถึง 7 ลูกกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ 4 นัดที่เหลือพวกเขาเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นค่ะ ทางด้านของฝั่งทีมมาเยือนนะคะคริสตัลพาเลซปีนี้เป็นทีมเน้นรับอย่างเดียวค่ะ ผลงานปีนี้ก็ถือว่าพวกเขายังคงรักษาความคงที่จากปลายฤดูกาลก่อนได้ดีมากๆ โดยเฉพาะพวกเขาเก็บไปแล้ว 10 แต้มจาก 6 นัด เท่าๆกันกับวูฟแฮมป์ตันเลยค่ะ สถิติการพบกันของพวกเขานะคะ พบกัน 4 นัด โดยเจ้าบ้านนะคะ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ค่ะ โดยฝั่งทางด้านของทีมเยือนนะคะ 5 นัดรวมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะ คู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่วูฟแฮมป์ตันต่อครึ่งลูกค่ะ หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะคะ ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวค่ะ เกมนี้นะคะ จากการที่วูฟแฮมป์ตันต่อราคามาครึ่งลูกนะคะ นู๋น้ำเชื่อว่าวูฟแฮมป์ตันสามารถทำได้ค่ะ นู๋น้ำขอฟันธงไปที่วูฟแฮมป์ตันค่ะ ก่อนจะจบคลิปวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆ อยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ LINE @vipbiz789 นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ สมัครสมาชิกวันนี้รับโบนัสฟรี 100% เลยค่ะ หรือเพื่อนๆสงสัยอะไรนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันกับนู๋น้ำได้ที่ ID นู๋น้ำ_789 นะคะ สำหรับวันนี้นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ